สวัสดีเพื่อนๆทางช่อง YouTube นะครับ วันนี้ผมมีวิธีการปรับขนาดตัวอักษรในแอปพลิเคชัน ไลน์ มาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ก็หลายๆคนอาจจะมีปัญหาเรื่องสายตานะครับ เวลาดู อ่า อ่านตัวอักษรหรือว่าอ่านข่าวหรือว่าอ่านแชทในแอป ไลน์ นะครับ วันนี้ผมจะพามาปรับขนาดตัวอักษรนะครับ ขนาดตัวอักษรในแอป ไลน์ นะครับ ก็ง่ายๆเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ให้เราไปเข้าตรงแอป ไลน์ ของเราก่อนนะครับ แต่เข้าไปตรงแอป ไลน์ นะครับ แต่เข้ามาปุ๊บนะครับ จะเป็นหน้านี้นะครับ จะเป็นหน้าแชทนะครับ ของหลายๆคนนะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาแตะตรงหน้าหลักนะครับ อ่า เดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับ ให้ดูขนาดตัวอักษรก่อนนะครับ อันนี้จะเป็น อ่า ตัวอักษรที่ขนาดใหญ่ที่สุดนะครับ สำหรับแอป ไลน์ นะครับ วิธีการไปเปลี่ยนขนาดตัวอักษรนะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆสังเกตดูนะครับ ตอนนี้จะเป็น อ่า ตัวอักษรที่ใหญ่มากนะครับ ให้เรามาแตะตรงหน้าหลักนะครับ รูปบ้านตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ให้เรามาแตะตรงรูปฟันเฟืองนะครับ แตะตรงรูปฟันเฟืองเสร็จแล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาแตะตรงคำว่าแชทนะครับ ตรงนี้นะครับ แตะตรงคำว่าแชทนะครับ วิธีเปลี่ยนขนาดของตัวอักษรในแอป ไลน์ นะครับ ก็คือมาแตะตรงนี้ได้เลยนะครับ ขนาดตัวอักษรตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ตอนนี้ของผม ได้ติ๊กถูกตรงคำว่าใหญ่มากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวอักษรที่ว่าเล็กนะครับ อันนี้ผมแตะไปเป็นตัวอักษรขนาดเล็กนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปดู ห้องแชทอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าตัวอักษรเขาจะเล็กขนาดไหนนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อนๆสังเกตดูนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาเรื่องสายตานะครับ หรือว่าเวลาอ่านข่าวอ่านแชทไลน์มองไม่ค่อยชัดนะครับ ก็จะมีวิธีการปรับขนาดตัวอักษรประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นขนาดเล็กสุดนะครับของแอปพลิเคชัน ไลน์ นะครับ เดี๋ยวเรากลับไปเปลี่ยนเป็นขนาดใหญ่ที่สุดนะครับของแอป ไลน์ นะครับ เพื่อจะได้อ่านข้อความที่ส่งมาได้อย่างง่ายๆนะครับ เดี๋ยวเรากลับไปเปลี่ยนกันนะครับ ก็แตะเข้าไปตรงหน้าหลักนะครับ ก็เข้าไปตรงที่เดิมนะครับ แล้วก็แตะเป็นใหญ่มากนะครับ แตะไปเลยนะครับ แค่นี้เองครับ ง่ายๆประมาณนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ